AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับ พบกับEP 1นะครับ ในส่วนของ AiSarn แนะนำ ก็คือ AiSarn แนะนำมันเป็นรายการใหม่ที่ผมอยากจะนำเสนอ ให้คนทั่วๆไปได้รู้จักเกี่ยวกับ อะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ ไม่ว่าจะ แถบตำบลนี้อำเภอนี้หรือว่าอาจจะรอบๆข้างที่ผมรู้สึกว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมาพบกับ AiSarn ออร์แกนิคฟาร์ม AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มเกิดขึ้นมาได้ยังไงก็เกิดมาจากจุดเริ่มต้นของการที่ผม เป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ที่กรุงเทพอะครับ แล้วก็เริ่มต้นที่ อยากจะกลับมาใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัดก็เลยได้ไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ ปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆ ที่ฟาร์มลุงลี แล้วก็ฟาร์มลุงลีนั่นแหละครับทำให้ผมได้จุดประกายจากการแค่เลี้ยง ไส้เดือน AF เพื่อเอาปุ๋ยมันจนมาแตกขยายต่อขยายจน เมื่อเราได้ปุ๋ยมาแล้วเราจะไปปลูกอะไรดี ก็เราชอบกินผักสลัดอยู่แล้ว เราก็เลยหันมาปลูกผักสลัดเราก็เรียนรู้ในการปลูกผักสลัดมา 2 ปีกว่าๆแล้วครับ จนพอเราได้เรียนรู้แล้วก็ปลูกผักสลัดขึ้นมาเรื่อยๆครับใน 2 ปีจนทำให้ผมได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษามันมาอย่างลึกซึ้งในระดับหนึ่ง จนทำให้รู้สึกว่าเราปลูกผักสลัดขายเพื่อทำเป็นเชิงธุรกิจได้แล้วนะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าประจำอยู่ในระดับหนึ่งครับ ในอนาคตก็คาดหวังว่าอยากจะได้ลูกค้าที่มันมากขึ้นมากกว่านี้ ทำไมผมจึงหันมาสนใจเรื่องออร์แกนิกแบบ 100% เพราะผมรู้สึกว่า เวลาเราจะทานอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้หรืออะไรก็ต่างๆ เราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าสิ่งที่เราทานเข้าไปมันไม่เป็นอันตรายต่อเราแน่นอน 100% มันไม่มีใครมาการันตีสินค้าต่างๆ ให้เราได้ขนาดนั้น นอกจากจะมีตายืนยันว่าเป็นออร์แกนิก 100%หรืออะไรต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าแบบเราชาวบ้านทั่วๆไปไปซื้อผักในตลาดซื้อผลไม้ในตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ไม่รู้เลยว่า ต้นกำเนิดของเขาอะ เขาปลูกแบบไหนมาแน่นอนอะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยคิดว่า งั้นเราก็มาทำเองดีกว่า เราก็มาปลูกผักสลัดขาย แล้วเราก็มาดูเองว่า สิ่งที่เราปลูกเรามั่นใจได้ 100% เลยว่า เราไม่ใส่สารเคมี ไม่ใส่ยาฆ่าแมลง ไม่ใส่อะไรเกี่ยวกับพวกเคมีแน่นอน เพราะฉะนั้นลูกค้าก็มั่นใจได้ 100% ว่าเอาไปใช้ เอาไปกินแล้วรับรองปลอดภัย 100% แล้วก็มี เจ้าหน้าที่จาก สถานีอนามัยครับ เอาผักของผมไปตรวจสอบก็ปลอดภัย ปลอดสารพิษ 100% เหมือนกัน คร่าวๆก็ประมาณนี้ผมก็เลยเติบโตมาจาก AiSarn ออร์แกนิคฟาร์มเนี่ยแหละครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้ามีคนแบบผมอยู่อะครับ ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีคนอื่นๆด้วยที่มีความคิด มีอุดมการณ์มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้าย ๆ กับผม อย่างที่ผม ได้อยู่กรุงเทพมาเกือบ 20 ปีอะครับก็ผมก็เป็นสายโปรแกรมเมอร์ล้วนๆเลยทำงานอยู่เกี่ยวกับหน้าคอมตลอด แล้วก็เลยรู้สึกว่าสุขภาพก็แย่ลง แล้วก็ฝุ่นพิษอะไรต่างๆ ที่อยู่ในกรุงเทพอะมันก็ทำให้ผมสภาพร่างกายแย่ลงเรื่อยๆผมก็เลยกลับมาอยู่ต่างจังหวัด แล้วก็ ตั้งใจจะมาดูแลพ่อแม่ด้วยอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยกลับมา ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมี คนอื่นในละแวกนี้ ที่มีไอเดียแบบผมมีความคิดคล้ายๆผมมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มุมมอง ที่จะพัฒนาตัวเองพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีอยู่ ผมก็เลยเปิด EP อ้ายสาร์นแนะนำขึ้นมา เพราะว่า เริ่มต้นก็แนะนำตัวเองก่อน เป็นการแนะนำฟาร์มอ้ายสาร์นออร์แกนิคฟาร์มขึ้นมา แล้วก็อยากจะ EP ต่อๆไปก็อาจจะแนะนำคนอื่นๆ แนะนำในส่วนของคนอื่นที่เขาเปิดร้านหรือเขาทำอะไรมีความคิดความอ่านที่น่าสนใจแล้วเราก็เอามาแนะนำเอามารีวิวเอามาพูดคุยกัน ในระดับหนึ่ง เพื่อให้คนอื่นได้รู้จัก คนคนนั้นได้มากขึ้น เหมือนอย่างที่ ผมก็อยากจะแนะนำตัวผมเองให้คนอื่นๆได้รู้จักเหมือนกันครับว่า ทำไมผมถึงมาปลูกผักสลัดขาย แล้วก็ทำไมถึงเข้ามาจริงจังในด้านออร์แกนิก ในอนาคตผมอาจจะทำตั้งแต่ ถ่ายรูปทำ QR code ของผักสลัดแต่ละรุ่นของผมว่า มันปลูกตั้งแต่วันไหน มันเติบโตมายังไง มันเติมมาน้ำหมักวันไหนขั้นตอนเป็นยังไงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ให้เขามั่นใจว่า สิ่งที่เขาจะกินเนี่ยปลอดภัย 100%นะ ไม่ว่าคุณจะสั่งออนไลน์หรือสั่งออฟไลน์ยังไงก็แล้วแต่คุณจะเห็นภาพเลยว่าผักสลัดที่คุณจองเอาไว้อะครับ สมมุติเพื่อนๆจองเอาไว้ก็รับรองเลยว่ามันจะค่อยๆเติบโตขึ้น แล้วก็เพื่อนๆก็จะเห็นการเจริญเติบโตของมันตลอดเวลา แล้วก็ในรุ่นนั้น เพื่อนๆจองไว้กี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะส่งถึงมือเพื่อนๆได้ในรอบนั้นๆ โดยผมจะบอกตลอดว่ามันจะมีขั้นตอนอะไรปลูกตั้งแต่ตอนไหนถึงตอนไหนอะไรประมาณนี้ครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ